หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ รถทางโรงพยาบาลอำนาจเจริญนะครับ รถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะครับ มาให้บริการรับบริจาคโลหิตจากครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับเนี่ย แม่ชีก็มารับบริจาคโลหิตด้วยนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพก็แล้วกันนะครับ นะครับ คนละเรื่องกันนะครับ แต่ว่าก็มาที่เดียวกันนะครับ มารับบริจาคโลหิตนะครับเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็บำเพ็ญทานะอุปปารมีนะครับ บริจาคอวัยวะเป็นทานนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ทางคุณหมอก็กำลังนู่นนะครับ ตั้งเตียงไว้รอนะครับ อันนี้บริจาคได้อยู่บ่ แม่ชีชมพู่นี่
อ๋อ ผู้ช่วยค่ะ ไม่ได้บริจาคค่ะ
เนี่ย ตัวผอมขนาดนี้ไม่ได้นะครับ เลือดไม่พอนะครับเนี่ย
พยาบาลน้ำหนักไม่ถึงค่ะ
น้ำหนักไม่มึง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พระอาจารย์มหาจิ๋วนี่บริจาคมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ยังไม่ได้ครับ เพราะว่าเปลี่ยนบัตรไปทุกครั้งครับ
เด้อ สาธุนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาจากวัดโมลีโลกยารามนะครับ เปรียญธรรม 8 ประโยคนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ โอ้ย ถ่ายรูปมาก่อนเป็นหยัง เดี๋ยวสิเป็นลมก่อนเนี่ย
ให้ดู ให้ดูก่อน
เดี๋ยวมือจะสั่นภาพจะไม่สวยนะ ค่อยบริจาคทีหลังก็ได้นะครับ มาขัดบุญแล้วนะครับเนี่ย นะครับ
มหาลัยผมก็มาจักหน่อยนะครับอาจารย์
เอา
ต้องไปเขาเรียนต่อ
เอาตามสบายเด้อสันเด้อนะครับ ทีมงานนะครับ นี่นะครับครูบาอาจารย์นะครับ คุณโยมบริจาคมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งนี้ครั้งที่ 46 ครับ
ครั้งนี้ครั้งที่ 46 ครั้งล่าสุดไปบริจาคที่ไหนเนี่ย
ที่นี่แหละครับ
ที่นี่บ่โอ้
ครับ
สาธุอนุโมทนานะครับ ครั้งที่ 46 แล้วนะครับเนี่ย เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ พระอาจารย์ศรีพรบริจาคมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
11 ครับผม
11 กับครั้งนี้บ่เนี่ย พระอาจารย์มหาหิงบริจาคมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
14 ครับผม
14 เนาะ เท่ากับอายุนะนี่เนาะ บริจาคมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
เพิ่งเคยบริจาคครับ เพิ่งเคยแล้วบริจาคครับผม
ครั้งแรกบ่เนี่ย
ครับผม
ครั้งแรกนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ กำลังรอคิวนะครับนี่ นี่นะครับ จะไปขึ้นเขียงแล้วนะครับเนี่ย <laughs> บริจาคมาแล้วจักเทื่อ
สองสามเทื่อ
พระอาจารย์อธิเทพนะครับ สองสามครั้งนะครับ เป็นเส้นระยงระยางเลยนะครับเนี่ย แอดมินของกับผมนะครับ กำลังรอคิวอยู่นะครับเนี่ย บอกว่าถ่ายภาพก่อนค่อยบริจาคนะครับ กลัวจะเป็นลมนะครับ <laughs> เด้อนะครับ นี่นะครับ หลังจากรับอุปกรณ์จากคุณหมอแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย
บริจาคแล้วบ่
ของพระอาจารย์บ่ครับเนี่ย พระอาจารย์มหาวงเดือนเนี่ยนะครับ ถ้าอุปกรณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วสิอันนี้แล้วบริจาคแล้วจั่งไป
คุณหมอก็กำลังเตรียมสถานที่นะครับ เพื่อจะรับบริจาคโลหิตนะครับนี่ เด้อ ที่จริงพระเดชพระคุณหลวงตาตั้งใจนะครับ วันที่ 19 นะครับ วันที่ 19 นะครับ ห่างกัน 3 เดือนหรือ 4 เดือนนี่นะครับ บริจาคครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ 19 แต่ว่าด้วยติดนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตารับตาตั้งนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็เลยมันมีงานหลายอย่างติดต่อกันนะครับ ไม่สะดวกนะครับ ก็เลยย้ายจากวันที่ 19 นะครับ มาเป็นวันที่ 22 นะครับเนี่ย เด้อนะครับ อันนี้รับอุปกรณ์แล้วนะครับเนี่ย นี่เอกสารขอจับไว้เด้อครับเด้อ โอ้ย หมุนบ่ถืกด้านนี้
เพื่อจะรับบาตรของพระ
นะครับ เพิ่งอายุ 35 นะครับนี่ เพศชายนะครับ น้ำหนัก 71 นะครับ พระอาจารย์มหาองค์อาจนะครับ ยังครับ
ใส่ซับไปเถอะ ขอจับแนวว่าแต่ว่าไลฟ์สดพร้อม
ไม่ได้ไลฟ์สด ถ่ายวิดีโอ มันบอกบ่จบนะครับเนาะ นะครับ มีครูบาอาจารย์เยอะแล้วนะครับเนี่ย ขอจับเอกสารหน่อยเด้อนี่นะครับ อยากจะรู้อายุเท่าไหร่นะครับ เอ้า แม่นอีหลีบ่เยอะนี่ อายุ 53 นี่แม่นอีหลีบ่ครับนี่ กับผมอาตมานึกว่าท่านประมาณ 46 47 นะครับ เด้อ ขอโทษขออภัยนะครับ ปรามาสครูบาอาจารย์ไปแล้วนะครับ พระอาจารย์มหาวงเดือน กตปุญโญนะครับ เอา เกิดวันที่ 1 พร้อมเนาะอาจารย์เนาะ วันที่ 1 สิงหาคม 2513 นะครับ อายุ 53 ปี เพศชายนะครับ น้ำหนัก 57 กิโล อ่านตามเอกสารเด้อนี่เด้อ จะรับไม่ได้ <laughs> ก็ โอ้ย อ่านตามเอกสาร เด้อ แซวครูบาอาจารย์ไปเรื่อยแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นการสร้างบารมี
ขออนุญาตผ่านนี่เด้อครับเด้อ
สิ่งที่สูงสุด
อาจารย์สมควร ยันตสีโลนะครับเนี่ย
สมบูรณ์
เอาเลือดเยอะเป็นพิเศษนะครับเนี่ย
แต่ว่าการรักษาความเป็นผู้สูงสุด
อาจารย์ศรีพรนะครับ อิมพอร์ตมาแต่แขวงคำม่วนนู่นนะครับเนี่ย นะครับ แต่ดูจะเลือดไม่เยอะนะครับ ผอมๆ นะครับ
ให้อวัยวะเป็น ทางตอนนี้ทางคุณหมอท่านได้มา ถึงเป็นที่เรียบร้อยครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าก็
เด้อนะครับครูบาอาจารย์ตั้งอกตั้งใจนะครับ
นิมนต์เป็น
บริจาค โลหิตนะครับบำเพ็ญทานอุปปารมีนะครับบริจาคอวัยวะเป็นทานนะครับ
คิวแรกนะครับวันนี้ช่วงแรกนี้ถวาย แก่พระสงฆ์
เลือดนะครับก็อยู่ใน
ทำหน้าที่
นะครับอวัยวะนะครับ 32 ประการนะครับ
ทำหน้าตัวไปก่อนนะครับ
ครูบาอาจารย์ก็กำลังเซ็นชื่อนะครับนี่
เพราะฉะนั้นก็นิมนต์มารับเอกสาร
แม่ขาวแม่ชีอยู่ด้านนี้นะครับนี่
แล้วก็จะได้
ส่วนมากก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับลงชื่อไว้นะครับ
เจาะเลือด
สายๆหน่อยอาจจะมีญาติโยมนะครับเดินทางมานะครับ
รับถุง บริจาคโลหิตในเวลานี้เลยนะครับในหมดตอนนี้เลยนะครับ
บางลูกก็เพิ่งจะวัดความดันนะครับ
ในส่วนช่วงแรกนี้ก็จะเป็น ของพระคุณเจ้า ทุกๆครั้งทุกๆทีก็จะมีการบริจาคดวงตามีการบริจาค
แม่ชีสุภาพสานนท์นะครับเนี่ย
อวัยวะ สรีระร่างกาย
มาบริจาคคือกันบ่เนี่ย
แก่โรงพยาบาล
มาบริจาคโลหิตนะครับนี่
ใน รอบนี้ไม่ทราบว่ามีหรือเปล่าถ้าผู้ใด
แม่ชีที่ทำครัวนะครับ สับเปลี่ยนกันมาบริจาคโลหิตนะครับ
ประสงค์ที่จะบริจาคดวงตาเหมือนพระมหาโอภาสคำสมพงษ์
ทำครัวที่วัดบ้านเก่าบออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ท่านมีศรัทธาอันแรงกล้า ศรัทธามั่นคง บริจาคดวงตา แม้ชีพของตนจะสูญสิ้นไป แต่ก็ได้ให้ดวงตาเพื่อให้
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตา
คนอื่นได้มองเห็น
ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับได้มีโอกาสบริจาคโลหิตนะครับ
อันนี้เรียกว่าทานะ อุปปารมี คือการเสียสละ
3 หรือ 4 เดือนนี่นะครับครั้งหนึ่งนะครับ
อวัยวะ
ทุกวันที่19นะครับแต่ว่าด้วย
ดวงตา เพื่อ
วันที่19 นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาได้รับตาตั้งนะครับรอง
เป็นทาน ให้แก่คนที่ มีปัญหา
เจ้าคณะอำเภอนะครับก็เลยได้
ในการมองเห็น เหมือนใน
ย้ายนะครับมาเป็นวันที่ 22นะครับเนี่ย
อดีตชาติเมื่อพระโพธิสัตว์
เด้อ
เสวยชาติ
วันนี้วันที่22หรือ 23ครับเนี่ย
เป็นพระเจ้า ศิวิราชในเมืองสีพี
วันนี้ 22ครับผม
22นะเนี่ยต้องมาถาม
ได้
<laughs> วันที่กับพระอาจารย์ชอนนี่นะครับเนี่ย
ลงทาน ใน
พระอาจารย์มหาอำนวยวชิระยาโนนะครับเนี่ย
ที่ ก็ที่ใจกลางเมืองและก็ประตูมหาสวรรค์
เด้อนะครับกำลังวัดความดันไม่รู้ดันเท่าไหร่นะครับเนี่ย
แจกจ่ายให้ทาน วันหนึ่งพระองค์ได้
นะครับช่วงต้นๆนี้จะมีเฉพาะครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ
ปรารภว่าเราได้ ให้ทาน เป็นข้าวน้ำโภชนาหารมาโดยตลอด
สายมาอาจจะมีญาติโยมนะครับเดินทางมาร่วมรับบริจาคโลหิตด้วยนะครับบริจาคโลหิตนะครับ
เอาละวันนี้ เราจะ
คุณหมอจากโรงพยาบาลหัวตะพานนะครับและโรงพยาบาลอำนาจเจริญนะครับ
ให้ทานที่เป็นไป ผู้ใดปรารถนา อยากได้
มาร่วมรับบริจาคโลหิตนะครับเนี่ย
ดวงตาของเราเราก็จะควักให้ ใครอยากได้หัวใจ เราก็จะควักให้ในทันทีโดยไม่ได้
ยังรออยู่เตียงยังไม่พร้อมนะครับ
ลังเลแม้แต่นิด
คุณหมอกำลังเตรียมสถานที่นะครับ
ปรากฏว่า ด้วยแรงอธิษฐานของพระเจ้าศิวิราชแห่งเมืองศรีพีนคร ได้ร้อนไปถึง นะ อาสน์คือที่นั่งของท้าวสักกะนะ ซึ่งกว้าง
นะครับ
50 โยชน์ ยาว 60 โยชน์ หนา 15 โยชน์
เหรัญญิกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ก็บริจาคโลหิตนะครับ ทิดเบิ้มนะครับนี่ เด้อนะครับ ต้องรอคิวครูบาอาจารย์ก่อน
ของท้าวสักกะก็จะยุบลง มีสภาพที่อ่อนนุ่มด้วยเดชะ
ได้คิวเท่าไหร่ละ คิวที่ 30 แต่ว่าบ่ตามคิวเนาะ
พระโพธิสัตว์
เด้อนะครับ พระอาจารย์วิชัย ยติโกนะครับนี่ ไม่รู้บริจาคมากี่ครั้งแล้วนะครับ ลงชื่อไว้แต่เมื่อวานนี้นะครับเนี่ย โอ้ อันดับที่ 2 นะครับ อันดับที่ 2 แต่มาลำดับที่ 31 นะครับ <laughs> พระอาจารย์ณรงค์กร เขมกาโลนะครับนี่ นะครับ สงสัยจะได้เป็นลิตรนะครับ รูปนี้นะครับนี่ <laughs> ทวงแต่คนอื่นอยู่เรื่อยเลยนะครับ เออ สาธุอนุโมทนานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ ไปแซวครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นะครับ รอว่าท่านจะขึ้นเตียงเมื่อไหร่นะครับ ยังไม่ถึงคิว เตียงยังไม่พร้อมนะครับ คุณหมอกำลังเตรียมเตียงไว้โน่นนะครับนี่ เด้อ ใกล้จะขึ้นเขียงแล้วนะครับนี่ <laughs> รอเวลานะครับ
ให้พระองค์ได้ช่วยเหลือ
พระอาจารย์ชอนนะครับ จากแคนาดาโน่นนะครับ มาบวชที่เมืองไทยนี่นะครับ จากนั้นก็ออกปฏิบัติธรรมนะครับ วันนี้มาบริจาคโลหิตที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ เด้อนะครับ พูดภาษาไทยได้ชัดนะครับ นี่นะครับนี่
ประการที่สี่ พระโพธิสัตว์ผู้มากด้วยบุญกำลังสร้างบารมี แรงกล้าก็ทำให้บรรลุพระผลศิลาอาสน์
พระศรีพรปริปุณโณนะครับ ได้คิวแล้วนะครับเนี่ย พระอาจารย์มหากองศิลป์นะครับ ว่าที่นะครับเนี่ย โอ้ ไม่รู้เลือดจะเป็นสีไหนนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ ตกใจเลยนะครับ พระอาจารย์ท่านนะครับ เลือดนครพนมนะครับเนี่ย เด้อ ตัวแทนของนครพนมส่งเข้าประกวดนะครับ แซวแต่คนอื่นอยู่เรื่อยเลยนะครับ โยมเข้าก่อนแล้วนะครับเนี่ย เด้อนะครับ โยมเขาตั้งใจนะครับ มาบริจาคโลหิตนะครับ ให้อวัยวะเป็นทานนะครับ สร้างทานะอุปปารมีนะครับ อาจารย์มหาวินัยบุญศรีนะครับเนี่ย 73 74 ครั้งแล้วนะครับ บริจาคมานะครับ เด้อ ตั้งแต่สมัยเป็นโยมโน่นนะครับ นับมานะครับ
พระเจ้าสิริรา ก็ได้ปองเพียรเป็น
ท่านจำได้นะครับกับผมอาตมาภาพนี่ไม่กี่ครั้งแต่ว่าจำไม่ได้นะครับ บริจาคแล้วก็แล้วเลยนะครับทิ้งทั้งกระดาษนะครับทั้งเอกสารนะครับ เด้อ
ประชุมแห่งนั้นพระเจ้าศิวิ
นี่นะครับนี่ พระอาจารย์ชาตรีชนาสโพนะครับไม่รู้จะมีเลือดหรือเปล่านะครับผมขนาดนี้นะครับ <laughs> ทวงทีมงานนะครับเผยแผ่นะครับ <laughs> มีแต่คนผอมๆนะครับ ทำงานไลฟ์สดบ้างทำงานดูแลเครื่องเสียงนะครับ ซ่อมเครื่องเสียงของวัดนะครับ ส่วนมากจะมีแต่รูปผอมๆนะครับ <laughs>
หัวใจก็จะควัก
เด้อ เป็นบุญพิเศษนะครับทุกๆวันที่19นะครับ4 เดือนครั้งหรือ3 เดือนครั้งนะครับจำไม่แม่นเหมือนกันนะครับกับผมอาตมาภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะเมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับทั้งแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับบริจาคโลหิตนะครับแต่ว่าวันที่19ที่ผ่านมานะครับพระเดชพระคุณหลวงตาได้รับตาตั้งนะครับเป็นรองเจ้าคณะอำเภอก็เลย เลื่อนมาเป็นวันนี้นะครับนี่ เด้อได้เวลาที่จะขึ้น เขียงแล้วนะครับนี่1 2 3 4 5ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญบ่อยผมถือให้บัว <laughs> นะครับเพิ่งจะรู้พระอาจารย์ท่านนะครับอายุ53ปีนะครับนึกว่า43นะครับขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> เด้อนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ่อชะเนงนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตาชั้นต้นๆโน่นนะครับ
ไปครูบาอาจารย์กันสิบ่หมอครับตอนนี้
นิมนต์หาเตียงเลยพระอาจารย์สมควรนะครับ
เตรียมแล้ว
พระอาจารย์สมควรยันตสีรู้เอาเต็มแล้วบ่
เตรียมแล้วครับอาจารย์
เอา เนื่องจากรออยู่นานนะครับ
สำนวนแปลสิเดี๋ยวนี่บันทึกไปได้สำนวนแปลเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะไปแก้ให้นะครับ
เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเตียงไม่พอนะครับ ตอนแรกเรียกว่าเตียงนะครับเรียกไปเรียกมาเปลี่ยนเป็นเขียงนะครับนี่ <laughs> เด้อ นะครับ พระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับเลยมาหน่อยพระอาจารย์นักกมลนะครับ ทีมงานช่างนะครับของวัดบ้านเก่าบอนะครับ โอ้ยภาพมันมืดเหลือเกินนะครับเนี่ย
ปรากฏว่าพราหมณ์นั้นได้
เลยมาหน่อยพระอาจารย์มหาองค์อาจอาสโพนะครับ
โสมนัสยินดี อนุโมทนาม
องไม่เห็นหน้าเลยนะครับกล้องมันมืดนะครับ ไม่ว่ามืดเพราะพระหรือโยมกันแน่นะครับเนี่ย
มืดมืดวะ
เจ้าว่านี่แหละครับ โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อนะครับ แม้แต่คนหน้าตาดีแต่ว่ากล้องไม่เป็นใจนะครับ ห้ามเป็นลมเด้อนี่เด้อ อาจารย์มหาองค์อาจอาสโพนะครับ ว่าที่ประเรียนธรรม6ประโยคนะครับนี่ว่าอยู่เรื่อยเลยนะครับนี่ จักเทื่อแหละครับบริจาคมานี่18ครั้งแล้วนะครับนี่ครั้งนี้19บ่นี่ ครั้งนี้18นะครับนี่
รักษา
อัน ไม่รู้จะโทษกล้องหรือโทษพระกันแน่นะครับ ภาพออกมามืดเป็นส่วนมากนะครับเนี่ย เด้อ พระอาจารย์มหาอภิชาตินะครับนี่ โอ้ย มองบ่เห็นหยังเลยอาจารย์ นะครับ สงสัยจะได้ออกกล้องใหม่แล้วนะครับนี่ นะ ทีมงานนี่เองนะครับ มากับกล้องเลยนะครับ พระธัญบูรณ์นะครับ โอ้ย มีเลือดหรือเปล่าเนาะ ผอมขนาดนี้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ ทีมงานถ่ายภาพนี่นะครับ ภาพสวยๆ ของธรรมวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ถาวรเจติยมหาวิหารก็ดีนะครับ ของพระมหาดิศักดิ์มีแก้วก็ดีนะครับ เฟซนะครับ เพจก็ดีนะครับ มาจากช่างกล้องคนนี้นะครับ จำหน้าไว้นะครับ <laughs> นี่นะครับนี่ แต่ว่ากล้องมันจะมืดเป็นส่วนมากนะครับ รูปต่อไปนะครับ เคยบริจาคมาจักเทื่อแล้วครับนี่
เทื่อแรกครับ
ครั้งแรกบ่นี่ ครั้งแรกที่วัดบ้านเก่าบ่อเลยเนาะ นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ มาบริจาคเป็นครั้งแรกนะครับนี่ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับนี่ บริจาคมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ห้ามเป็นลมเด้อครั้งแรกนี่เด้อ ถ้าเป็นลมนี่ปรับ 500 ได้เนี่ย <laughs> อาจารย์ เอ้า เทียบเป็นครั้งที่ใดนี่ครับนี่ ครั้งที่ 9 เนาะ เด้อนะครับ นี่เลือดออกมาแล้วนะครับ สีแดงเข้มเลยนะครับเนี่ย โอ้ พระอาจารย์บำรุงวิชาทโลนะครับ นี่นะครับนี่ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สี่ครับ
ครั้งที่ 4 บ่นี่
ผมไม่แน่ใจครับ
4 หรือ 6 นี่เนาะ เด้อนะครับ ครูบาอาจารย์เมตตานะครับ มาบริจาคโลหิตที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับนี่ เพียงพิษธนูศิลป์นี่เนาะนี่เนาะ <laughs> กำลังจะเปลี่ยนนามสกุลให้แล้วนะครับ เด้อนะครับ กี่ครั้งแล้วนี่บริจาคมานี่ 15 นะครับ เลือดแดงเข้มเลยนะครับนี่ เด้อนะครับ แต่เสียดายนะครับ กล้องมันจะมืดนะครับ มองไม่ชัดนะครับ เด้อนะครับ 15 ครั้งนะครับนี่ เป็นโยมคนแรกนะครับ ที่ได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับ ห้ามเป็นลมเด้อนี่เด้อ กดตัวนี้อย่างเดียว เอาไปถ่ายเองโลด ถ่ายเองโลดเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ บริจาคโลหิตนะครับ ต่างคนก็ต่างอยากได้ภาพไว้นะครับ ก่อนที่จะเป็นลมนะครับ
ไม่ ตอนนี้ภาพอย่างนี้
คือหน้าเหลืองให้แท้อย่างนี้ฮะ
ตอนนี้ยังยิ้มอยู่สักพักหนึ่ง
ทีมงานของกระผมอาตมาภาพนะครับ พระธัญบูรณ์นะครับเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวผมเอากล้องตัวนี้เด้อนี่เด้อ ถ่ายภาพนิ่งจะได้รู้
ดีให้ทานก่อนกิน
โอ้ยนะครับ
วันไหนที่ไม่
สงสัยจะได้เปิดแฟลชแล้วนะครับเนี่ย
เสียสละ ไม่ได้สงเคราะห์ พวกท่านอย่าเพิ่งบริโภคอาหาร นะ พสกนิกรในเมืองสีพีก็ได้รับโอวาทคำแนะนำจากพระเจ้าศรีวิราชโพธิสัตว์
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อยากได้ทั้งภาพนิ่งและไม่นิ่งนะครับเนี่ย
เป็นเหตุให้เมืองสีพีได้เกิด
อาจารย์ยิ้มหน่อยครับ
อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง
ถ้าไม่ยิ้มนี่ปรับ 500 เด้อนี่เด้อ
เมื่อหมดอายุขัย พระเจ้าศรีวิราชโพธิสัตว์
อยากได้ทั้งภาพนิ่งและภาพไม่นิ่งนะครับ ก็เลยค่อนข้างจะนะครับ นี่นะครับ ลุ้นช่วยครูบาอาจารย์นะครับ ไม่ให้เป็นลมนะครับ
สุดท้ายมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลาย
อาจารย์มหาองอาจครับ เข้มนิดหนึ่งครับ
การให้อวัยวะคือดวงตาเป็นทาน เพราะฉะนั้นทานย่อมมีผล มีอานิสงส์มาก แม้ปรารถนาเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อริยสาวก แม้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือสูงสุด
อาจารย์มหาอภิชาติ
คือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ย่อมสมตามความมุ่งมาดปรารถนาได้ เพราะอานิสงส์แห่งการให้ทานตั้งแต่เบื้องต้น และก็ใน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หันหน้ามาทางกล้องหน่อยครับ เก็บคนละ 500 เด้อ กดไม่ลงเลยเนาะ เก็บ 500 นี่เนาะ โอ้ย
คือความเป็นพระพุทธเจ้า
หันหน้ามาทางกล้องให้หน่อยนะครับ โยมก็หันหน้ามาทางกล้องหน่อยเด้อ แต่ว่ามันมืด เก็บ 500 ก่อน ว่าจะสิได้เงินเนาะนี่
ก
ดไม่ลงเลยนะครับเนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว
บริจาคเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเป็นคิวของคุณโยมเด้อ เพราะฉะนั้นลูกใดที่ลงชื่อไว้ก็ดี หรือยังไม่ได้ลงชื่อก็นิมนต์ตอนนี้เลยนะครับ ส่วนหนึ่งเรา
เด้อนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพนะครับ ครูบาอาจารย์มีกุศลเจตนานะครับ ตั้งอกตั้งใจมาบริจาคโลหิตนะครับ ให้อวัยวะเป็นทานนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่เป็นโยมคนแรกนะครับ เพียงพิษธนูชัยนะครับ ไม่รู้เปลี่ยนนามสกุลให้ใหม่หรือเปล่านะครับ
เป็นทานที่ข้าพเจ้า
อยากได้ทั้งภาพนิ่งและภาพไม่นิ่งนะครับ
อวัยวะคือ
พระอาจารย์มหาจิ๋วนะครับ นี่มาเก็บภาพเหมือนกันนะครับ
เป็นปัจจัยให้หลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร ซึ่งตั้งอยู่ในฐานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ถ่ายตัวเองก็ได้นะครับเนี่ย
ให้แสงสว่างคือดวงตาภายใน
ลุ้นแต่พระธัญบูรณ์นี่นะครับ นี่ซีดลงไปเรื่อยๆ แล้วนะครับ
ยาวนาน
ถ่ายภาพไปให้โยมแม่ท่านดูนะครับ
แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย
อาจารย์มหาอภิชาตินะครับเนี่ย
เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ปรารถนาบุญชาตินานแสนนานด้วยเถิด นิพพานะปัจจโย โหตุ แล้วเราก็ให้ทานเด้อ นึกถึง
คุณหมอขออนุญาตหน่อยเด้อ หันหน้ามาทางกล้องให้หน่อย
ญาติของเรา
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ที่เรารักเราเป็น
นะครับ ขออนุญาตเก็บภาพนะครับ เป็นภาพบรรยากาศของครูบาอาจารย์นะครับ ตั้งใจนะครับ ขอความเมตตาหันหน้ามาทางกล้องหน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม เก็บคนละ 200 เด้อนี่เด้อ กดไม่ลงเลย เก็บ 200 นี่เนาะ อันนี้ ร้านนี้ไม่มีค่า ร้านนี้ไม่มีค่า
อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีเรี่ยวแรงกำลัง
เจ้าหน้าที่เด้อ หันหน้ามาทางกล้องให้หน่อยเด้อ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ปัดเป่าปัญหา
ครูบาอาจารย์ครับ เมตตาหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ
อุปสรรค
200 200
ในชีวิตให้ราบรื่น ขอให้ได้เข้าถึง
ยกป้ายขึ้นกันนะ มีระบบป้าย อยู่ไสป้าย
พระนิพพานโดยเร็วพลันด้วยเถิด
ไสป้ายเจ้าของ จับยกขึ้นมา เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้ โซ่ป้ายจักหน่อย หนึ่ง สอง สาม ตายแล้ว กดบ่ไปละกล้องบาดนี้
อันนี้จะเป็นบุญเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาล
ต้องรอสักครู่ก่อน ให้มันชัตเตอร์มันรอก่อน
ไม่อิ่มไม่เต็มด้วยน้ำ
หลังจากขี่ช้างมานะครับ ไม่รู้เลือดจะเข้มหรือเปล่านะครับเนี่ย อาจารย์มหาธนาวุฒิ โกวิโทนะครับ
บารมีเหมือนกันฉันนั้น
เด้อ สอบได้เปรียญธรรม 6 ประโยคใหม่ๆ นะครับ นะครับ ยังไม่บริจาคโลหิตแต่เหงื่อออกแล้วนะครับเนี่ย
ย่างมาไกลนี่ครับอาจารย์
อิหยัง
พูดแล้วย่างมา
เอ้า มาบริจาคกันบ่เนี่ย
ญาติโยม สาธุชน
หันหน้ามองกล้องหน่อยเด้อ เก็บคนละ 500 เด้อนี่เด้อ
ให้อวัยวะเป็นทาน ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ห้ามยิ้มมากมากเด้อกล้องจะแตกเด้อ เอาไปนั่งเด้อ สิถ่ายภาพมา
อย่าได้มีปัญหาอุปสรรค
หันหน้ามาทางกล้องให้หน่อยเด้อ เอา <laughs> มิดเลยนะครับเนี่ย นะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ญาติโยมที่มาให้บริการนะครับ หนึ่ง สอง สาม มองกล้องเด้อ ใครไม่ยิ้มนี่ปรับ 500 ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ
พ้นไปจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ด้วยเร็ว ช่วยกันส่งทุกท่านทุกคนเถิด
โยมพ่อหันหน้ามาพี้แน่มา ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ใส่ละบัตรเอามาโซ่เนี่ยมา ยกบัตรขึ้นมา หันหน้ามาทางกล้องยิ้ม เก็บคนละ 500 นี่นะครับโยมนะครับ บริจาคอวัยวะเป็นทานนะครับ เด้อ ไม่รู้บริจาคอะไรนะครับ หลังจากบริจาคเลือดไปแล้วนะครับเนี่ย สาธุอนุโมทนานะครับ เอาส่งคืนเหรอได้กล้องบาดนี้